สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีชาว เอ เอฟ เค ทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำจุด craft ยานะครับผมซึ่งจะเป็นจุดที่เอาไว้สำหรับ craft ยา lucky นะครับ เพิ่มโชคชะตาให้กับคุณถ้าหากว่าคุณนั้นคิดว่าดวงคุณยังไม่ดีพอนะครับผมและอยากจะเสริมดวงให้กับตัวเองนะครับ ผมจะพาคุณไปร้านค้าลับนะครับผมถ้าใครรู้แล้วก็ข้ามข้ามไปเลยก็ได้นะ แต่ถ้าใครยังไม่รู้ก็ตามผมมาได้เลยนะครับผมถ้างั้นก็ไปลุยกันเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นการสอนเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับ ร้านค้าตรงนั้นเป็นร้านค้าปกตินะครับ เราจะพาทุกคนไปร้านค้าลับกันนะฮะ ซึ่งการที่จะไปร้านค้าลับเนี่ยเราจะต้องถอดถุงมือออกก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราใส่ถุงมือเนี่ยมันจะปีนยากนะ ปีนบันไดยากนะครับ ใช่ ปีนบันไดขึ้นมาแล้วก็กระโดด กระโดด กระโดดไปเลยนะจ๊ะ พอกระโดดแล้วก็กระโดดลงตรงนี้นะแล้วก็ขึ้นทางนี้กระโดดกระโดดอุ้ยมืดจังเลยทำไมมืดไวจังเลยล่ะเนี่ยมองทางไม่ค่อยเห็นนะ โอ้โห แม่ ตอนเปิดคลิปอย่างสว่างแล้วนี้มืดสังงั้นเนี่ยพอมาที่นี่แล้วนะครับแวะตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามันจะมีของ drop ถ้าเกิดว่ายังไม่ค่อยมีใครผ่านมาบ่อยๆ มันก็จะมีของ drop นะครับโอเคแล้วก็ลงนี่ไปเลยนะครับลงรู้แล้วจะมาโผล่ที่ร้านค้าลับนะแต่ยังไม่ถึงนะครับเราจะต้องเดินต่อไปนะฮะแล้วก็ตรงนี้มีสะพานนะ ถ้าเดินบนสะพานเนี่ยเราจะโดนกับดักแล้วก็ตก <laughs> ใช่แล้วเราต้องขึ้นก่อนนะครับ อันนี้เป็นการสาธิตเผื่อใครแบบตกเนาะก็จะได้แบบสาธิตให้ดูว่าเอ้ยขึ้นยังไงนะครับผมใช่โอเค ขึ้นมาแล้วนะอุ้ยมืดจังเลยมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยนะครับเรารอเช้าก่อนดีไหมนะไม่ต้องก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเร่งแสงให้ก็แล้วกันเนาะโอเค มา เอ่อกระโดดตรงนี้นะครับ ข้ามมาเลยเนาะกระโดดกระโดดมาเรื่อยๆนะฮะมองมาทางขวานี้เออลงมานะฮะแล้วก็กระโดดกระโดดไปบนแท่นเทียนนะฮะ กระโดดแล้วไปทางไหนต่อวะ อ่ะนี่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 ทางนี้ทางนี้ นี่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 แล้วก็กระโดดอีกนะฮะกระโดดกระโดดเข้าไปเยอะๆอ่านี่ถึงแล้วนะครับร้านค้าลับอุ้ยยังไม่ถึงนี่หว่าต้องต้องปีนอีกขั้นนึงนะก็คือขั้นนี้นะครับผม ใช่เฮ้ยปึ๊บโอ้ยติด ฮึบโอเค ฮึบโอเค นี่ไงอะ งี้ เซ็งว่ะ โอ้โห มันมองยากเลยทุกคนเพราะว่ามันมืดไงอันนี้มาแล้วนะครับร้านนี้จะเป็นร้าน craft ของนะครับผมใช่เราสามารถกด F ที่ตรงนี้เราก็สามารถ craft potion ได้นะครับซึ่งการที่เราจะ craft potion อันนี้นะครับเราจะต้องมีอ่า potion lucky ธรรมดาก่อนเนาะห้าชิ้นเนาะแล้วก็มี aura common หนึ่ง rare หนึ่งแล้วก็ graded อีกหนึ่งนะครับอุ้ยไม่ใช่ rare ต้องใช้ห้านะครับผมใช่แล้วพอเรารวมกันแล้วเนี่ยเราได้ potion ที่ได้บวก lucky ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเป็น potion ธรรมดาที่เก็บเอาตาม map เนี่ยมันจะบวกที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ lucky แต่ถ้า craft อันเนี้ยจะเป็นที่หนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะแล้วก็อยู่ได้ประมาณสองร้อยกว่าวินะครับผมเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ยังมียาขวดอื่นอีกมากมายเลยนะครับซึ่งขวดไหนทำอะไรได้บ้างก็ลองไปศึกษากันเอาดูเองแล้วกันนะครับเพราะว่าผมมาบอกว่าร้านค้าที่เอาไว้ครับ <coughs> โอเคไม่ใช่ร้านค้าพูดผิดเพราะว่าผมมาบอกจุด craft นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ขายของเนาะเราต้องรวมของมา craft เนาะจุด craft potion เฉยๆนะครับผมแค่มาบอกจุด craft potion ให้เฉยๆนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับถ้าคิดว่าดวงตัวเองไม่ดีก็มา craft potion ไปกินได้นะดวงคุณก็จะดีขึ้นกว่าเดิมนิดๆหน่อยๆนะครับจริงๆก็ไม่นิดนะจาก potion lucky ธรรมดาเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่มตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับใช่ไหมนี่ขนาดเอ่อเนี่ยอันเนี้ยที่ผมทำนี่ก็ยัง luck แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ potion พวกนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับอืมใครคิดว่าตัวเองดวงแย่ก็มาครับไปใช้กันเยอะๆนะครับผมจะได้สุ่มหาของดีๆมาติดตัวไว้นะจ๊ะ